พึ่งพากันตั้งใจให้ดีสำรวมใจเข้ามาภายในให้ได้ให้นึกว่าเวลานี้เรามารวมกันอยู่ในสถานที่นี้ก็เพื่อฝึกจิดตดวงเดียวนี้แหละไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นได แต่ก็ต้องฝึกกายด้วยถ้ากายวันไว้ไปมาอยู่จิตก็สงบไม่ได้เพราะนั้นต้องฝึกนั่งนิ่งนิ่งให้ได้อย่าให้กายมันวันไว้ไปมาการที่ ร่างกายมันเคลื่อนไหวไปมาอยู่เสมอนั่นแสดงว่าจิตใจมันไม่ตั้งมั่นลงมันจึงเป็นอย่างนั้นถ้าใจมันตั้งมั่นลงไปแล้วกายมันก็นิ่งเปง็น้นดังนั้นความประสงค์เบื้องต้นแห่งการฝึกก็เพื่อให้มันนิ่งนี่แหละทั้งสองอย่าง ทั้งกายทั้งใจมันจิตใจนี่มันวนไว้มาอยู่เสมอหละแต่ก่อนมานะมันลุกลี้ลุกลนมันคิดไปโน่นคิดมานี่ไอ้ที่มันคิดอย่างนั้นเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะมันยังไม่รู้จริงถ้ามันรู้จริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะไม่คิดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่ทราบจะเอามาคิดทำไมคิดได้มันก็ไม่ได้อะไรเป็นแก่นเป็นสารผู้ร,รู้จริงทั้งหลายท่านจริงหยุดคิด ก็คิดไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเป็นทุกข์เปล่าๆเนี่ยในเบื้องต้นนี่เราต้องฝึกคิดฝึกฝึกให้จิตมันนิ่งซะก่อนให้กายมันนิ่งทำอย่างไรมันจะนิ่งได้เราก็เอาแหละอดทนนั่นแหละทามันจะนิ่งได้นะ่ะ มันอยากเคลื่อนไหวไปมาไงก็ไม่ไปไม่ไปตามมันมีสติห้ามจิตไว้นะมัดระวังความง่วงบางคนนั่งภาวนาเข้าไปกับมีแต่จะหลับไปอย่างเดียวไม่ได้ตั้งสติห้ามความง่วงความเหงาเลย นิสัยตนมีอย่างนั้นแล้วก็ไปตามนิสัยไปเลยไม่ดัดแปลงอันนี้ก็ไม่ดีมันเป็นเหตุให้ไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะมาละกิเลสให้เบาบางออกไปจากกิตใจได้มัวแตน่นั่งง่วงนั่งหลับอยู่เฉย ดังนั้นเราต้องปลุกตัวเองให้ตื่นอยู่เสมออย่าให้มันเข้าสู่ความง่วงอย่าให้ความง่วงมันครอบงาำได้กิเลสตัวนี้นะว่าสำคัญไม่ใช่น้อยเหมือนกันเนะี่ยอย่าไปเข้าใจเป็นของดีนะนั่งหลับอะ่ะเป็นอันตรายต่อสมาธิ เป็นอันตรายต่อปัญญาปัญญาเกิดไม่ได้คนเรานั่นที่ยัง้นทุกข์ไปไม่ได้ก็เพราะขาดปัญญานั่นเอง mm hmm. การที่ขาดปัญญาก็เพราะไม่ฝึกใจให้สงบ อย่างหนึ่งการที่ฝึกใจให้สงบไม่ได้ก็เพราะไม่สํารวมในศีล <c oughs> ความไม่สํารวมในศีลก็นับว่าเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติธรรมดังนั้นผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าเห็นทุกข์เห็นภัย ในอบ,บายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นตน้นเช่นนี้แล้วก็พึ่งพากันพยายามสํารวมในศีลให้ได้ <c oughs> อย่าไปอ้างนโน้นอ้างนี้ <c oughs> ผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้านะมันก็ควรจะทำได้ อะไรอะไรก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาความเชื่อนั่นแหละเมื่อความเชื่อมันอ่อนๆการทำความดีมันก็อ่อนไปตามกัน <c oughs> ถ้าความเชื่อมันแ,แรงกล้าการการะทำความดีใดๆมันก็เข้มแข็งไปตามกันดังนั้น พระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้พุทธบริษัทนั้นนะ่ะตั้งความเชื่อลงในใจในฐานทั้งซีคือความเชื่อเบื้องต้นนี้ก็ต้องเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละก่อนอื่นทั้งหมดเลยถ้าใครไม่เชื่อ พระปัญญาตัดสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วผู้นั้นก็จะไม่เชื่ออย่างอื่นต่อไปเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ตัดสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้จริงๆคือพระองค์ละอาสวะกิเลสให้ขาดจากสันดานไปโดยประการทั้งปวงไม่มีเหลืออยู่ในพระไทย แม้แต่น้อยเดียวนี่เราจะต้องเชื่อร้อยเปอร์เซนเลยทีเดียวหรือว่าเราเชื่ออย่างหนึง่งอ่ะเชื่อว่าพระองค์นั้นอ่ะสร้างบารมีมาในสงสารนี่ก็เพื่อที่จะละความชั่วออกจากกายวาจาใจนี้ให้หมด แล้วจะทำกุศลคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในพระท,ทยัยของพระองค์จนเ voilà. ต <t> ็มบริบ <t> ูรณ์เมื่อพระองค์สร้างบารมีมาสีอสงไขยปลายแสนมหากัปเต็มบริบูรณ์แล้วพระองค์เจ้าจึงได้มาอุบัติบังเกิดขึ้นในตระกูลกษัตริย์เมืองกบิลพัท ทรงพระนามว่าพระสิทธถราชกุมารนี่ยธรรมดาคนผู้มีบุญมันก็มีสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่างไม่เช่นนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นผู้มีบุญมนุษย์และเทวดาทั้งหลายผู้มีเกียรติผู้มีบุญทั้งหลายก็จะไม่เคารพนบน้อง โดยถือว่าตนนั้นยังมีบุญมากกว่ามันเข้าใจไปอย่างนั้นถ้าคนผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลายยอมรับรู้ว่าพระองค์เป็นผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์ทั้งหลายจริงๆเพราะว่าเกิดในตระกูลกษัตริย์ด้วยเดี๋ยวโพค่าสมบัติใดก็ไม่อดไม่อยากราบยศสนเสริญนันในก็หลังไหลมา เมื่อเสด็จออกบวชแล้วถ้าเพียรพยายามไปก็ได้ตัดสรู้สัมมาสัมโมธิยานจริงๆดังแกเห็นได้จากที่พระองค์สระราชสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างออกบวชไปแล้วก็ไม่ได้ไปแสวงหาอามิตรสุขใดๆแสวงหาตั้งแต่ ทางตัดสรูสัมมาสัมโพธิญาณเท่านั้นทีแรกพระอ,องค์ก็บินทบาทมาฉันตามปกติธรรมดาเที่ยวหาอยู่ในศูนย์ยาคารบาเรือนว่างสมัยนั้นยังไม่มีคนนับถือเท่าไรเที่ยวหาอยู่ตามถ้ำตามลูกขมูลไปอย่างนั้นแหละมักน้อยสันโดษ ตามมีตามได้ในปัจจัยทั้งสี่ซึ่งมีปัญจวัคคีหรือสีทั้งห้าเป็นผู้ติดตามไป,ปอุปธรรมประทาคขั้นเมื่อก็องค์พยายามบำเพ็ญไปทาง อย่างไรอย่างไรมันก็ไม่สามารถจะตัดสู้สัมมาสัมโพธิญาณได้ดังนั้นจึงมาคิดอดนอนผ่อนอาหารไปอดนอนผ่อนอาหารไปเรื่อยๆจนร่างกายนิสูรผอมลงไปโดยลำดับในที่สุดก็อดไม่ฉันเสียเลย ร่างกายนี้มันเป็นอยู่ด้วยอาหารเมื่อไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วมันก็สูบผอมลงไปหมดมีต่หนังติดกระดูกนุ่นถึงกระนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ตัดสรุสมาสาัมโพธิยานผลสุดท้ายก็กั้นลมหายใจเข้าออกโดยเข้าใจว่ามันเป็นกับลมนี่มั้งมันถึงไม่ได้ตัดสู้ อา้าวกั้นลมหายใจเข้าออกก็ไม่ได้สัตสรู้เป็นนั้นว่าความเพียรของมหาบุรุษในโลกเนี้ไม่มีใครจะจะเท่าเทียมกับพระองค์หรือยิ่งกว่าพระองค์ไม่มีเพราะว่าความเพียรเกี่ยวกับการกั้นลมหายใจเข้าออกนี่มันใกล้ต่อความตายจริงๆแต่ พระองค์ก็ไม่กลัวตายแต่เมื่อกั้นลมหายใจเข้าออกเข้าไปแล้วเห็นว่าไม่ได้ไม่เป็นทางตัดสรู้แล้วก็ถอยพระองค์ไม่งมงายจนถึงกับว่าให้ตัวตายไปเสียเปล่าเ,าเมื่อทดลองดูวิธีใดมันไม่ได้ผลแล้วพระองค์ก็ถอย ก็หาวิธีใหม่ธรรมดาผู้ฉลาดก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละผลสุดท้ายก็ทรงพระดำริว่าความเพียรภาคเพียพรพยายามของเรานี่กอนับว่าถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสรู้ทางไหนหนอจะเป็นทางตัดสรู้นี่ พระองค์ก็ทรงรำพึงถึงพระบารมีธรรมที่ได้สั่งสมอบรมมาแต่อเนกชาติว่าเราสร้างบุญบารมีมานี่ก็มุ่งหวังว่าเพื่อให้ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณฉะไหนหนอบุญบารมีจึงมาจึงไม่มาแนะหนทางต่จสรู้ให้เราบ้าง พอทรงพระดำริอย่างนี้แล้วก็สงบนิ่งอยู่ในขณะนั้นก็เกิดนิมิตขึ้นมาปรากฏว่ามีผู้มาดีดพินถวายให้ฟังพอดีดสายที่แรกนี่มันยานเกินไปเสียงก็ไม่ดังไพเราะทีนี้ก็เอาสายอื่นมาดีดเข้า สายที่สองนี่มันเคร่งเกินไปพอดีดเข้าไปทีเดียวเท่านั้นสายขาดไปเลยเอา้าวต่อไปก็เป็นสายที่สามอมดัดดดสายนี้มันไม่เคร่งเกินไปแล้วก็ไม่ย่อนยานเกินไปพอดีดเข้าก็มีเสียงดังไพเราะเพราะพิ้งพระองค์เห็นนิมิตทั้งสามประการนั้นแล้วก็ ทรงพิจารณาดูก็รู้ได้ว่าสายพินที่แรกนั้นมันคล้ายกับคล้ายๆกับว่าพระองค์บำเพ็ญทุกขกิริยานี่แหละถ้าไม่หยุดแล้วก็มีหวังตายเหมือนกับสายพินที่มันเคร่งเกินไปนั้นพอดีดเข้าทีเดียวก็ขาดเลยเมื่อน,นี้ สายพินสายที่สองนั้นเทียบได้กับนักบวชบางพวกบางเหล่าปฏิบัติย่อหย่อนปฏิบัติเพื่อกามคุณพากตนจากกามคุณตั้งแต่ร่างกายเท่านั้นแต่จิตใจยังไฝ่ฝันในกามคุณอยู่ยังชื่นชมยินดี ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต,ต่างๆอยู่เช่นนี้นี่บุคคลจะทำความเพียรอย่างเผ็ดร้อนเท่าไหรก็ตามแต่ถ้าใจยังผูกพันอยู่ในการรมคุณน,นั้นก็ไม่มีทางที่จะจะตัดสรู้ได้เหมือนอย่างพินสายที่สองนี่แหละเมื่อเมื่อสายพินมัญยานอย่างนั้นเน่ย ดีดอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่ดังไพเราะคนก็ไม่ปาถนาที่จะฟัง <c oughs> ก็ฉะนั่นแหละวันนี้พินสายที่สามนั่นสายมันไม่เคร่งเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนยานเกินไป <c oughs> พอดีเข้าเสียงก็ดังไพเราะ อันนี้เทียบได้กับบุคคลผู้ต้องการบรรลุถึงอริยสัจธรรมได้นั่นก็ต้องมาประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจของตนนี้ให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือให้ตั้งอยู่ในข้อปฏิบัติสายกลางไม่ให้หย่อนยานเกินไป แล้วก็ไม่ให้เคร่งเกินไปให้พอดีพอดีเนี่ยการรักษาศีลการสำร,รวมกายวาจาไม่ล่วงละเมิดในสิกขาบทพุทธวัญญาตต่างๆอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเคร่งเกินไปเป็นเรื่องพอดีพอดีเพราะว่าพุทธวัญญาต ต่างๆเหล่านั้นทรงบัญญัติห้มความประพฤติของคนเราเนี่ยให้สม่ำเสมอไปอย่าให้มันตรึงเกินไปถ้ามันตรึงเกินไปแล้วมันก็ทำให้ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนี่ ถ้ามันตรึงเกินไปนะ่ะมันมันเป็นเหตุให้ล่วงสิขาบทวินัยน้อยใหญ่ทั้งหลายได้ mm hmm. หมายความว่าอย่างนั้น <c oughs> ความประพฤติหย่อนยานอันนี้หมายความว่าเป็นผู้ไม่เอาใจใส่ในข้อวัตปฏิบัติ ที่ตนได้สมาทานมาแล้วที่ตนได้ตั้งใจมาแต่เบื้องต้นคนเราทําความดีบางคนนะพอเริ่มทําทีแรกขมักคมเม่นจริงๆเช่นให้ทานก็ขมเอะคมักมเม่นทำทานจริงๆขั้นต่อไปเกิดเหนื่อยหน่ายเกียดคร้านขึ้นมาไม่อยากทำ รักษาศีลก็เหมือนกันทีแรกได้ฟังธรรมเห็นอน,นิสงส์ศีลเข้าไปเกิดตีติสมทานมั่นในศีลสำรวมดสีสำรวมกายวาจาใจเรียบร้อยดีขั้นต่อไปเกิดเบื่อหน่ายต่อการสำรวมระวังอย่างนั้นเสีย แล้วก็ชักจะเพลิดเพลินมัวเมาไปไม่ค่อยระวังกายวาจาหมายความว่าในที่สุดก็ร่วงสินนั่นแหละ <c oughs> บางคนแต่ก่อนก็เคยฝึกขัดไหวพระฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาไม่ค่อยได้ขาดขั <c oughs> ้นต่อมาเกิดเบื่อหน่ายในการ ไวยพระภาวนาฟังธรรมขึ้นมาแล้วเช่นในจิตใจมันก็พุ้งซ่านเลื่อนลอยไปตามกระแสของกิเลสนั้นเองบุคคลผู้นั้นน่ะไม่มีทางที่จะบรรลุมรรคธรรมวิเศษได้เลยจะต้องเที่ยวตายเที่ยวเกิดอยู่ในโลกนี้หรือว่าโลกอื่นซึ่งเป็นโลกที่ ทรมานบุคคลผู้กระทำความชั่วผู้ไม่มีความดีติดตัวกรรมชั่วมันก็ฉุดคล้าไปสู่สถานที่ทุกทนทรมานที่ท่านเรียกว่านรกนี่การประพฤติย่อนยานในข้อวัดปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุพทธเจ้า ทรงแนะนําสั่งสอนและแต่งตั้งบัญญัติไว้ผู้ไม่ปฏิพฤติผู้ไม่ปรพัปรพฤติปฏิบัติตามเมื่อไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมันก็ไปทำบาปเท่านั้นแหละคนเรานะมันจะมีอะไรอะ่ะ <c oughs> เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ส่วนใดที่เป็นบาปพ,พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติท่ามไว้แล้ว ส่วนใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ทรงแนะนำพ่มสอนพุทธบริษัททั้งหลายให้ลงมือประพฤติธปฏิบัติตามด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ทรงแนะนำสั่งสอนให้ควบคุมจิตของตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีตามปกติจิตนี้ถ้าไม่ควบคุมแล้ว มันจะต้องโอนเอียงไปทางกิเลสตัณหาบาปปธรรมนั้นแหละทางมันจะน้อมไปสู่ทางบุญทางกุศลนี่มีน้อยเต็มทีตั้งนี้เพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าใจนี้เมื่อปราศจากการควบคุมแล้วมันอ่อนแอมันก็ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหานั่นแหละกิเลสตัณหามันก็ มีอำนาจสามารถฉุดคร่าดวงกิจนี้ไปตามประสงค์ของมันได้ความความประสงค์ของกิเลสมันจะมีอะไรล่ะก็มีแต่จูงใจของคนผู้ตกอยู่ใต้อำนาจของมันไปทำแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นนั่นแหละ ก็เมื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็หมายถึงเป็นโทษนั่นเองเนี่ยนั่นนี่อ,น,อนุภาพของกิเลสนี่นะมันเป็นยังนกรงกันข้ามกับอนุภาพของศีลธรรมเมื่อผูใ้ใดบำเพ็ญศีลธรรมนี้ให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วศีลธรรมนี่มีอนุภาพจูงใจให้ เกิดฉันทะความพอใจในบุญในกุศลเลื่อยไปไม่ให้เบื่อหน่ายต่อบุญต่อกุศลนี่อนุภาพแห่งบุญเมื่อมันเกิดขึ้นในใจของใครแล้วเป็นอย่างนั้นแหละดังนั้นน่ะนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นจึงได้แนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้นประพฤติกายวาจาใจของตน ให้ตรงตามคำสอนของพระองค์นี้แล้วรับรองว่าจะต้องพ้นทุกไปโดยลำดับแน่นอนรับรองว่าจะต้องละอาสวะกิเลสให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจนี้ได้จริง <c oughs> นับว่าเป็นความจริงทีเดียวแหละเพราะว่าการให้การบริจาคทานมันก็เป็นเครื่องขจัดความโรคความตนี ออกจากจิตใจของผู้ให้อยู่แล้วเห็นได้ชัดๆเลยถ้าผู้นั้นยังตนีห่วงเห็นทรัพย์สมบัติอย่างแรงกล้าอยู่เนี่ยจะให้ทานไม่ได้เลยผู้ให้ทานได้แสดงว่ามันเอาชนะความโรคความตนีในหัวใจได้ก็จึงให้ทานได้ผู้เอาชนะความโกรธความไมยาบาท ในหัวใจนี้ได้ก็จึงรักษาศีลได้ผู้ใดถ้ายังรู้อำนาจแก่ความโกรธความไมยยบาตอยู่แล้วรักษาศีลในบริสุทธิ์ไปไม่ได้พอเมื่อมันโกรธขึ้นมาแล้วมันก็ไปเบียเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้เมื่อมันระง,งับความโกรธไม่ได้เป็นงั้น เมื่อผู้ใดระงับความโกรธได้บันเทาความโกรธได้ด้วยการเจริญเมตตาเสมอเสมอผู้นั้นก็รักษาศีลได้ก็ไม่ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนผู้ใดเป็นผู้ภาวนาก็สามารถขจัดความหลงได้ ความหลงนี่หมายถึงความไม่รู้จริงนั่นเองเนี่ยความไม่รู้ว่าบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์นี่เป็นอย่างไรไม่รู้เมื่อไม่รู้นั่นแหละมันจึงเป็นเหตุให้ทำทั้งสองอย่างบาปก็ทำบุญก็ทำไม่รู้แต่มันมีคนจูงแับน,นี้นะ ผู้ใดได้ไปคบคนชั่วเขาก็จูงไปทําบาปก็กเป็นคนทุศีนไปผู้ใดมีโชคดีได้ไปคบกับนักประหลาดบ,บัณฑิตนักปร,หราหลาดท่านก็ชักจูงไปทําคุณงามความดีเมื่อตอนไม่รู้ไม่ฉลาดเพื่อนแนะนําอย่างไรก็ทําตามอย่างนั้นได้ เนี่ยบุคคลผู้หลงแล้วพึ่งตัวเองก็ไม่ได้ต้องคอยพึ่งแต่ผู้อื่นเป็นอยู่ทีนี้เมื่อผู้อื่นไม่มีโอกาสจะให้พึ่งได้แล้วก็คนนั่นก็เป็นคนหลงคนเมาทำความชั่วไปตามธรรมดาั่นเนี่ยนี่นะคำว่าความหลงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผู้ใดได้ฟังคำสอนของผู้เจ้าบ่อย มันก็มองเห็นรูทางที่จะทำความดีได้ก็ลงมือทำความดีเข้าไปความหลงมันก็บวบางออกไปด้วอยความรู้กับความหลงเนี่ยเหมือนกับฝ่ามือกับหลังมือนี่แหละแต่คว่มลงก็เป็นหลังมือถ้าหงายขึ้นก็เป็นฝ่ามือ <c oughs> ถ้าเราได้ยินได้ฟังบ่อยๆเข้า และได้นั่งสมาธิภาวนาทำใจให้สงบลงไปใจเบิกบานผ่องใสแล้วปัญญาก็เกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วความไม่รู้ความหลงต่างๆมันก็ระงับไปก็มองเห็นสังขารนามรูปอันนี้เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตามเป็นจริงแล้วก็เห็นว่าไม่ควรถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตน เช่นนี้แหละอันนี้เป็นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนามันเป็นขั้นเป็นตอนมาอย่างนี้ข้อปฏิบัติทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นเครื่องขจัดกิเลสบาปประมกรรมอันชั่วต่างๆออกจากกายวาจาใจแล้วจะได้พ้นทุกข์ภายในสงสารเพราะฉะนั้นแหละไม่ควรประมาทพลาดพัง เราได้เกิดมาเป็นคนในโลกนี้แล้วได้อวัยวะร่างกายอันเป็นมนุษย์นี่นะป้าสมควรเป็นภาชนะทองรองรับเอาบุญเอากุศลเอามะค้นรรมวิเศษได้จริงๆดังแสดงมา